M-Flow เป็นระบบการจัดเก็บค่าผ่านทางอัตโนมัติแบบไม่มีไม้กั้น ผ่านก่อนจ่ายทีหลังครับ ใช่แล้วครับ เพื่อการเดินทางที่สะดวกรวดเร็ว ผู้ใช้ทางสามารถสมัครใช้บริการ M-Flow ได้อย่างสะดวกหลายช่องทางครับ ลงทะเบียนสมัครสมาชิกทางออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์ หรือผ่านการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันบนมือถือ ล่าสุด แอดไลน์ @M4Thai ก็ใช้งานได้ทันทีครับ หรือลงทะเบียนด้วยตนเองที่จุดบริการก็ได้เหมือนกันครับ สำหรับสมาชิกเต็มรูปแบบจะเลือกชำระเป็นรายครั้ง หรือชำระตามรอบบิลก็ได้ตามช่องทางที่คุณสะดวกเลยครับ โดยชำระตามรอบบิลทุกวันที่ 1 และวันที่ 16 ของเดือน ผ่านบัตรเครดิต บัตรเดบิต หรือผ่านบัญชีธนาคาร และสามารถขอรับใบเสร็จค่าผ่านทาง M-Flow ได้ด้วยนะครับ M-Flow จึงเป็นระบบจัดเก็บค่าผ่านทางที่สะดวก ช่วยระบายรถได้มากยิ่งขึ้น และใช้เวลาในการเดินทางที่ลดลงด้วยครับ สนับสนุนโดยกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง กรมทางหลวง